ดอกสวยๆของสมุนไพรผักกระฉูด บางคนเรียกว่าผักกระเฉดโคก บางคนเรียกว่าไมยราบไร้หนาม ยอดอ่อนๆจะสามารถนำไปผัดน้ำมันหอยทานนะคะ เหมือนผักกระเฉดน้ำ ต่างกันตรงผักกระฉูดจะอยู่บนบก กระเฉดน้ำก็จะอยู่ในน้ำ ทั้งต้นเป็นสมุนไพรนะคะ สามารถนำมาตากแห้งต้มดื่ม เพื่อบำรุงนะคะ สมรรถภาพทางเพศของท่านชาย ชะลอความเสื่อมของต่อมลูกหมากต่อมอัณฑะค่ะ และหรือชะลอความเสื่อมของกล้ามเนื้อเรียบ เช่น กล้ามเนื้อหูรูดทั่วร่างกายนะคะ เช่น กล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะ การกั้นปัสสาวะ การกั้นอุจจาระ กระชับช่องคลอดเพศหญิงนะคะ ต้มดื่มบำรุงร่างกายได้เลย เนี่ยค่ะ ผักกระฉูด